โอเคครับพี่
ค่ะให้สรุป
ครับ วันนี้นะครับก็ มาพูดคุยกับท่านสื่อมวลชนนะครับเรื่องภาวะเศรษฐกิจของอีสานเรานะครับก็ มาอัปเดตเนี่ย ว่าผ่านมา1ไตรมาสแล้วเนี่ยสิ่งที่เราพูดไปในไตรมาส2ยังเป็นอย่างไรดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ ในภาพรวมเนี่ยก็ คิดว่าปีนี้เนี่ย เศรษฐกิจอีสานยังคงหดตัวนะครับหดตัวประมาณสักร้อยละ 0.6 นะครับก็ส่วนหนึ่งก็เกิดจาก การบริโภคยังอ่อนแรงนะครับที่ยังไม่ฟื้นเข้าไปสู่ภาวะปกติ ยังต่ำกว่าช่วงโควิดนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เนื่องจากทั้งรายได้เกษตรกรแล้วก็รายได้นอกเกษตรเนี่ย ยังไม่ฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะ รายได้ในเกษตรเนี่ยก็ เราจะอาจจะเห็นฝนตกนะแต่ว่าผลประโยชน์เกิดจากฝนตกเนี่ยปริมาณน้ำฝนว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็ต่ำกว่าปีก่อนค่อนข้างอย่างมีนัยสำคัญนะข้อที่1ข้อที่2ก็คือว่าฝนที่ตกเนี่ย มันตกไม่ถูกเวลา ปกติต้องตกช่วงปลูกเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เต็มที่ให้กับนาข้าวนะครับพอตกไม่ถูกเวลาเนี่ยทั้งนาข้าวนาอ้อยเนี่ยก็ไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ และที่สำคัญก็ตกไม่ถูกที่อีกนะไม่ได้มีการกระจาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่า โครงสร้างการผลิตภาคเกษตรของเราเนี่ย จำเป็นจะต้องได้รับการ ทำอย่างไรที่จะต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนให้น้อยลงกว่านี้นะครับเราพึ่งฟ้าพึ่งฝนอย่างเดียวไม่พอต้องพึ่งฝนที่ถูกเวลาและก็ถูกที่ด้วยเนี่ยก็ยิ่งจะทำให้ ภาคเกษตรมีความเสี่ยงนะครับที่จะต้องอาศัย ธรรมชาติอย่างเดียวแล้วก็อันที่สองก็คือรายได้นอกเกษตรเนี่ยก็ยังคง ไม่ดีนะครับเพราะว่าการผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ย ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกตินะครับส่วนหนึ่งก็การส่งออก ยังไม่ค่อยดีนักนะครับก็เศรษฐกิจโลกก็ ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติเต็มที่นะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมรายได้ทั้งภาคเกษตรและก็นอกเกษตรเนี่ยยังไม่ค่อยดีก็นำมาสู่การบริโภคซึ่งยังอ่อนแรงนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเรามองว่าเศรษฐกิจปีนี้จะหดตัวนะครับ ครับ
แนวโน้มของไตรมาสที่4นะคะที่รัฐบาลพยายามกระตุ้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมคะ
ผลกระตุ้นจริงๆน่าจะเห็นปีหน้า นะครับหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะออกในปีหน้านะครับ ปีนี้เนี่ยอาจจะเห็นผลผลิตออกมาบ้างนะครับในช่วงไตรมาส 4แล้วก็พูดถึงท่องเที่ยวนี่อาจจะได้ประโยชน์บ้าง แต่สิ่งที่เราไปพบก็คือว่า คนที่มาเที่ยวอีสานเนี่ยหนึ่งก็คือว่าไม่เยอะอยู่แล้วล่ะเราก็คงทราบกันอยู่อันที่สองก็คือว่า มาแล้วจ่ายเงินน้อยลง นะก็มันสะท้อนว่าเขาคงประหยัด นะครับเดิมพักโรงแรมก็ไปพักเต็นท์มากขึ้น ทานอาหารร้านอาหารก็ไปทานหมูกระทะมากขึ้นนะมันก็เลยทำให้รายจ่ายต่อหัวเนี่ยลดลงนะครับเพราะฉะนั้นผลประโยชน์จากท่องเที่ยวเนี่ยเราก็เลยได้รับน้อย มันไม่พอชดเชยสิ่งที่ลบที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นนะครับอาจจะเห็นดีขึ้นบ้างนะแต่ว่าในภาพรวมก็ยังทั้งปีก็ยังติดลบ
สำหรับอีสานเนี่ยมีข้อได้เปรียบบ้างไหมคะในเรื่องของการเศรษฐกิจ
มีสิครับ
มีเรื่องอะไร
มีครับมีครับเพียงแต่ว่า อีสานเนี่ยเราเป็นภาคเดียวที่มีประชากรสูงที่สุดนะ มีพื้นที่เยอะที่สุด ผลิตอาหารให้กับประเทศเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญของประเทศนี่คือพื้นฐาน ที่ผมส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่ามันมีข้อดีอยู่หลายอย่างนะครับเพียงแต่ว่า มัน ต้องสร้างบรรยากาศที่ทำให้เกิดการปรับตัว ไปสู่การผลิตใหม่ๆนะครับการเกษตรสมัยใหม่ ถามว่าที่ผ่านมาเห็นการปรับตัวไม่เห็นนะครับเราเห็นพวกเขาเรียกกลุ่มที่ปรับตัวแล้ว Food Mover เนี่ยไปทำเกษตรแบบใหม่ Smart Farm นะครับไป ทำการค้าแบบใหม่ๆนะครับทำเกษตรที่แบบทำได้หลายอย่างหลากหลายมีระบบการจัดการเนี่ยมีเพียงแต่ว่าทำยังไงที่จะทำให้เกิดในวงกว้างเพราะกลุ่มนี้มันยังมีน้อยอยู่นะครับมีน้อยอยู่แล้วอาศัยที่ว่าเรามีข้อได้เปรียบเรื่องเป็นแหล่งวัตถุดิบของประเทศ นะมีประชากรเยอะก็คือมีคนบริโภคเยอะแต่เราไม่มีกำลังบริโภคต้องทำให้เขามีรายได้ทำให้ผลผลิตดีแข่งขันได้มันก็จะเกิดขึ้นแต่ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นภายในเวลาเดียว2 เมอหรือว่ามีมาตรการ1 2แล้วทำให้ช่วยได้ มันต้องช่วยกันสร้างบรรยากาศนะแล้วก็เริ่มคิดเริ่มตระหนักตั้งแต่วันนี้ครับผม
ครับอยากให้ผอฝากเตือนประชาชนเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
เรื่องภัยการเงินเนี่ย ตอนนี้จะดูเหมือนจะดีขึ้นบ้างนะแต่อย่าวางใจ นะตั้งแต่เราออกไอ้พรก.ในการที่จะให้ แจ้งความทางออนไลน์ได้อะไรได้ไอ้เรียกว่าโทรไป call center ที่แบงก์แล้วสกัดอะไรได้แล้วก็พวกบัญชีม้าก็ให้เป็นความผิดเนี่ย ก็ดีขึ้นบ้างแต่ยังเยอะอยู่นะครับตอนนี้ที่เยอะที่สุดคือหลอก ซื้อของ หลอกซื้อของแล้วได้ไม่ตรงปก โอนเงินไปแล้วก็ไม่ส่งของมานะครับ อันที่สองคือหลอกให้ลงทุน ก็บอกว่าเอามาลงทุนกับฉันนี่แหละ แล้วเกษตรกรรายได้ไม่ดีคนรายได้ไม่ดีพอหลอกก็โอกาสจะเชื่อก็เยอะก็อย่าไปเชื่อนะครับพอหลอกลงทุนเนี่ยก็จะบอกว่าง่ายๆนะให้คิดง่ายๆเขาจะบอกว่ามีผลตอบแทนดี ถ้าลองคิดดูถ้ามันดีขนาดนั้นมันบอกเราทำไมมันไม่ลงเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันดีกว่าปกตินี่อย่าไปเชื่อให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าหลอกลวงนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเช็คจากหน่วยงานต้นสังกัดเลยนะครับเช่นเขาบอกว่ามาจากแบงก์ A สมมติอย่างมาจากบริษัท B อะไรเงี้ยเราก็ไปค้นเองข้อมูลว่าบริษัท A อยู่ที่ไหนแบงก์ B อยู่ที่ไหน แล้วก็ค้นดูว่าเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับซึ่งผมก็สันนิษฐานเลยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่โทรไปหาอะไรอย่างนี้หรอกส่วนใหญ่ก็ปลอมทั้งนั้นแหละและถ้ายังไม่แน่ใจหรืออยากจะขี้เกียจค้นเองก็โทรมา12 13เราก็จะเตือนให้ว่าอย่างนี้มันไม่น่าจะถูกต้องนะครับ หลอกซื้อของก็อย่าไปเชื่อง่ายๆนะครับอะไรที่ของถูกกว่าปกตินะแล้วก็ หลอกลงทุนอันที่สามคือหลอกให้ทำงาน พอน้องจบใหม่เนี่ยไอ้พวกนี้มันจะรู้เพราะว่ามัน เขาเรียก digital footprint เวลาที่เราเข้าไปในเน็ตเนี่ยเราไปทำอะไรเนี่ยไปหางานเนี่ยมันก็จะรู้แล้ว มาพวกนี้ก็จะส่งไอ้พวกนี้มาหาเราไอ้คนที่หางานแล้วก็จะบอกหางานอะไรได้ดีอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ไปที่ต้นสังกัดและพยายามใช้สติว่าไม่มีอะไรได้ง่ายๆผลตอบแทนเยอะๆของถูกๆมันไม่มีนะครับมีแต่หลอกเท่านั้นนะครับ ก็ดูเหมือนว่าแบบทำให้เป็นกลายเป็นมองคนในแง่ร้ายแต่บางครั้งมันก็จำเป็นอ่ะในโลกปัจจุบันนะ ความหลอกมันเยอะก็ต้องระวังให้มากนะครับ ครับผมครับประมาณนี้นะไปกินข้าวกันดีกว่านะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ